สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามีหมูสามชั้นนะคะ วันนี้จะมาทำหมูสามชั้นทอดกรอบนะคะ หนังฟูไม่ตากแดดนะคะ ตัวนี้1 กิโล ตัดเป็น3เส้นนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะแต่เราจะนำไปต้มก่อนนะคะต้มหนังหมูให้มันสุกใสประมาณนึงนะคะแล้วเราถึงจะนำมา ทำตัวอื่นต่อนะคะวันนี้ เป็นเนื้อหมูสามชั้น1 กิโลค่ะวันนี้เดี๋ยวเรา นำไปต้มนะคะ หนังฟูกรอบค่ะแบบนี้นะคะไม่ต้องตากแดดใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ น้ำที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ นำหมูสามชั้นไปต้ม เอาเฉพาะด้านหนัง ให้มันสุกใสนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องเทศเข้าไปด้วยนะคะ ต้มไปสักแป๊บหนึ่งก่อน ใส่เกลือนะคะแล้วก็เป็นกระเทียมดับกลิ่นคาวนะคะ ของหมู ต้มให้หนังสุก ประมาณสัก 70% ค่ะ
รอดแล้ว
ตอนนี้หมูที่ต้มก็ได้แล้วนะคะหนังสุกพอประมาณ เดี๋ยวเราจะนำไป จิ้มนะคะใช้จิ้มส้อมนะคะจิ้มก็ได้หรือใครมีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะคะจิ้ม ตรงนี้นะคะแล้วก็ ใส่พอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้ม ให้ทั่วหนังหมูนะคะใช้ส้อม หรือใครมีที่ จิ้มหนังหมูแบบที่เขามีขายก็ง่ายสะดวกแล้วก็มันจะทีๆด้วย เราก็พยายามจิ้มเข้าไปนะคะ ลึกพอประมาณนะคะไม่ต้องลึกมากไม่ต้องจนถึงเนื้อหมูนะคะ จิ้มหนังหมูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา ทาด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ จะแช่น้ำส้มสายชูประมาณ 10 นาทีนะคะ เราถึงจะนำไปทอด แต่ก่อนที่เราจะแช่น้ำส้มสายชูนะคะ วันนี้เรา ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือหมักเกลือแล้วนะคะหมักเกลือตัวนี้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ แต่เบกกิ้งโซดามันจะช่วยให้หนังหมูนะคะ เราฟูกรอบนะคะ ฟูกรอบมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวนี้เบกกิ้งโซดาใช้สำหรับทำพวกขนมเค้กพวกเบเกอรี่ต่างๆนะคะ เราทาพอประมาณนะคะ นิดนึงไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ ถ้าใส่เยอะมันก็จะฟูแล้วก็ร่วนจนเกินไปนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้หนังหมูเราฟูนะคะ ฟูกรอบ มากขึ้นนะคะ เราก็ทาเฉพาะตรงหนังเลย เราถึงจะนำไป ทาด้วยน้ำส้มสายชูอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้พอแค่ท่วมพอ ใส่เกลือด้วยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียง นิดนึงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีค่ะ แล้วเราถึงจะเอาขึ้นมาซับให้สะเด็ดน้ำแล้วเรานำไปทอดนะคะ หมูที่เราเตรียมไว้นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมา ทำเป็นร่อง เวลาทอด เวลาหั่นจะได้ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะได้สวยๆ เวลาเราหั่นมันจะได้หั่นง่ายนะคะ เวลาเราตัดเป็นชิ้นมันจะได้ตัดง่ายๆนะคะ แล้วเราจะลงนำไปทอด นะคะ ทอด2 ครั้งนะคะ เรานำหมูลงไปทอดเลยนะคะ น้ำมันร้อน ไฟแรงนะคะ ทอดครั้งแรก สูตรนี้ไม่ต้องตากนะคะ ไม่ต้องตาก เดี๋ยวเราทอดไปเลยนะคะ3 ชิ้น เดี๋ยวเราค่อยมาทอดรอบ2นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะไม่ต้องฟูมากนะคะหมู นี่ทอดรอบแรก ทอดรอบสองเลยนะคะ เอาไว้นั่นไม่ให้ป้าใส่สิ นี่ไง ไปเปลี่ยนมันจะได้ไม่ติด
มันจะเอาใส่มาม่า
นี่ ทอดอย่างนี้ดีกว่า จะได้ไม่ติดตะแกรงติดกระทะมันจะได้สวยๆฟูๆ ตัวนี้ทอดรอบสองค่ะ มี3ชิ้นจะทอดทั้งหมดเลย ใครยังไม่ทอดนะคะก็เก็บไว้ทอดวันหลังก็ได้นะคะตัวนี้เราจะทอดเสร็จแล้วก็จะทานเลย จะทอดหมูเป็นรอบสองนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะตัวนี้จะใช้ไฟแรงตัวสุดท้าย ขับชาเนื้อลงมาทอดด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องฟูหนังจะเป็นแบบสามชั้น หมูกรอบไม่ต้องฟูมากนะคะ ตัวนี้เราจะ ทานได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าทำเหมือนฟู ถ้าฟูมากเราเอาไปอบนะคะ หรือว่าเอาไปตากก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่อยากฟูก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หนังมันจะกรอบพอดีนะคะ ไม่ ลุยไม่ร่วนจนเกินไปนะคะ แต่เราทอดเสร็จแล้วเรามาดูกัน เสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบของเราสูตรที่ไม่ต้องตากแดดหรือว่าเข้าไปอบนะคะ ทอดสดๆเลยนะคะ ใครจะทานแบบนี้ถ้าสนใจแบบนี้นะคะ ก็ทำสูตรนี้ได้นะคะ แต่หนังอาจจะไม่ฟูมากแต่กรอบ ร่วนอร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่า เราจะใช้ กินด่วนนะคะ ถ้าใครจะใช้สูตรนี้นะคะ ทำแล้วทานได้เลยนะคะ ตัวนี้เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูนี้ใครจะเอาไปผัดคะน้าหรือว่าจะไปกินกับ ส้มตำตำถั่วได้เลยนะคะ เป็นผัดกะเพราก็ได้ ถ้าใครอยากจะหนังฟูมากนะคะ หนังฟูมากก็นำไปตากหรือว่านำไปอบได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมูกรอบที่เราทำทานสูตรเร่งด่วนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากให้กำลังใจให้คอมเมนต์ของเราด้วยนะคะ ฝาก กดไลค์หรือว่ากดติดตามเราได้นะคะ ช่องนกเขาพาเพลินนะคะสำหรับนี้สวัสดีค่ะ หมูกรอบนะคะ
เอาไหมนี่ ดูกล้องจนหิวแล้วมั้ง
บอก ดูกล้องใส่
นี่ไง
วงจรปิดเนี่ย เออ ใส่ลุงจอก